สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ น่าจะ กลับบ้านกลับช่องกันแล้วนะมาถึงบ้านถึงช่องกันแล้วไปเที่ยวงานสงกรานต์นะครับ ความสนุกรื่นเริงในเทศกาล ก็เรียกว่าสงกรานต์ festival ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็ต้องเกิดเป็นคนไทยก็นะโชคดีหน่อยมีงานให้รื่นเริงเยอะ สนุกสนานนะครับ มีงานให้รื่นเริงมีงานครื้นเครงกันมันก็เป็นจุดขายอีกนะผมจะบอกให้มันไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะเรื่องพวกนี้ก็เขาเรียกว่า ถ้ามองในแง่ของประเทศเราเนี่ย ถ้าเราทำงานพวกนี้นะออกมาแล้วมันทำให้เกิดเป็นเทศกาลเป็น festival ทุกประเทศเขามีนะไม่ใช่ว่าไทยมีวันนี้เราก็เอาสงกรานต์เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาเป็น festival เป็นเทศกาลที่ ให้คนต่างชาติเข้ามาเที่ยวนะเข้ามาเอาเงินมาใช้จ่ายนะครับในประเทศเราทำให้เศรษฐกิจของประเทศทำให้ประเทศมันมีรายได้ ธุรกิจหลายอย่างมันก็โตอย่างโรงแรมอย่างเงี้ยสายการบิน นะ ร้านอาหาร ขายของนะของใช้ของปืนเล่นปืนอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าพวกนี้ เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ดีนะผมจะบอกให้เราต้องขอบคุณรัฐบาลขอบคุณคนที่มีความคิดแบบเนี้ย นะครับ นี่ที่ถูกนะ ถ้าเมื่อไหร่เราเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเป็นอะไรที่มันเป็นเทศกาลเป็น festival ที่มันดังระดับโลกทุกคนต้องคิดถ้ามา ถึงเดือน4เดือน5มาแล้วงานเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ต้องมีมาที่ไทยแลนด์อย่างเดียวแล้วก็ทำทุกจังหวัด ทำทุกพื้นที่ให้มันได้อย่างเงี้ยนะครับคนกลับไปบ้านก็ได้เที่ยวกันมีงานประกวดไอ้ลักษณะนี้ผมว่า ดี นะครับเรียกว่า festival นะมันเป็นความงานรื่นเริงไง งานรื่นเริงงานสนุกสนานเหมือนต่างประเทศน่ะ อย่าง บราซิลเขาก็จะมีงานเต้นอะไรกันเห็นไหมฮะ สเปนก็งานชนวัว นะวัวกระทิงชนกันแห่รอบเมืองกันอย่างเงี้ยอเมริกาก็ งานอะไรคริสต์มาสงานอะไรพวกนี้ต่างประเทศฝรั่ง ทุกประเทศเนี่ยเขาก็จะมี festival ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศเขา นะอันเนี้ยมันเป็นจุดขายอันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นจุดขายและเป็นตัวที่ดึงรายได้เข้าประเทศเรา นะครับเราต้องช่วยกันสนับสนุนนะเราต้องช่วยกัน รักษาประเพณีอย่างนี้ผมเห็นด้วยนะ แต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยก็คือการ ทะเลาะเบาะแว้ง นะพอมีงานเทศกาลอะไรทีก็หนึ่งอะทะเลาะกันตีกันอย่างเงี้ยรัฐเนี่ยก็จะต้องหาวิธีมาตรการในการควบคุมบุคคลพวกเนี้ย ตีกันต่อยกันนะ ในแต่ละงานอย่างเงี้ย พวกเหล่านี้มันดูแล้วมันไม่สวยงามอ่ะ ถ้างานเทศกาลนะครับงานกินเหล้ารื่นเริงเนี่ยปล่อยไปเถอะ นะเราต้องดูแลกันนะครับอย่าให้มีการทะเลาะเบาะแว้งอย่าให้มันมีการ ละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน นะครับถ้าเมื่อไหร่ละเมิดกันก็นั่นแหละมันก็ตีกันมันก็ทะเลาะกันภาพพจน์มันก็ไม่สวยงาม แต่ที่ดูจากวันสองวันนี้โอ้โหผมดูแล้วผมก็นะตั้งแต่วันที่12 13มาประเทศเราในกรุงเทพเนี่ยใช้ได้เลยงานคนมาเยอะมากและดูต่างจังหวัดแต่ละจังหวัดเชียงใหม่ นะพื้นที่หรือว่าท้องถิ่นแต่ละอำเภอจังหวัดเนี่ยมันก็โอ้โหก็ถือว่าเนี่ยมันเป็น festival จริงๆมันเป็นงานที่มันเกิดขึ้นทุกท้องถิ่นทุกท้องที่ในประเทศเรา ผมอยากให้งานอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันสามารถสร้างรายได้นะทำให้การกระจายรายได้ของ ชุมชนก็ได้เกิดขึ้นอีกมีความสนุกสนานพี่น้องได้เจอกัน นะครับ กินข้าวทำบุญร่วมกัน นะ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพื่อนๆอยากให้มันเกิดจริงๆนะแล้วก็รักษาประเพณีไว้อย่างเงี้ยดี นะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยก็ผม คราวก่อนเมื่อคลิปก่อนๆก็เคยได้คุยไหมไอ้ความเชื่อเนี่ย นะ คำสอนความเชื่อเนี่ย ต้องแยกกันให้ออกดีทั้งอย่างทีทุกคนเนี่ยเราต้องอย่าไปบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีบางคนก็มาดูแคลนในเรื่องว่าพระพุทธเจ้าอย่างไร คุณก็ไม่ควรจะไปดูแคลนกันนะพระพุทธเจ้าคำสอนถ้าคุณปฏิบัติได้ผมบอกให้ถือศีล5ข้อน่ะ ชีวิตคุณเจริญแน่นอน นะเอา5ข้อไม่ต้องไปทำอย่างอื่นละ นี่คือคำสอนที่เป็นอมตะเป็นข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าทำแล้วได้ดี นะ ส่วนการดูโหรดู เขาเรียกดูดวงดูชะตาชีวิตอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีแต่อย่างงมงาย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า พวกนี้มันพิสูจน์ยังไม่ได้มันไม่เห็นไม่เหมือนศีล5ข้อ นะแต่ถามว่าโอกาสที่มันจะเกิดมันจะมีได้ไหมนะเป็นไปได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าชีวิตพวกเรามันก็เกี่ยวกับดวงดาวเกี่ยวกับนะ ดวงดาวก็สำคัญเห็นไหมมันต้องดูว่าทิศวันนี้เดือนดวงเดือนดาวดวงนี้เคลื่อนไปทางโน้นไปทางนี้นะมันก็จะเกิดเหตุการณ์ไปตามลักษณะการทำนายเพราะ เขาก็มีตำราเขาก็เขียนกันมานะคนที่เป็นนะ หมอดูเก่งๆหรือว่าคนที่ทำนายทายทักดูดวงเป็นเก่งๆก็มีเยอะแยะไป นะครับ แต่อย่าไปอ้างว่ามาจากโน่นคนโน้นให้มาคนนี้ให้มาอย่างนี้คือการอ้าง นะ การอ้างว่ามีคนบอกให้อันนี้ผมก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะอันนี้ในความคิดผมนะ การอ้างต่อบุคคลเหมือนกันการที่จะเป็นผู้ นะเดินตามรอยพระพุทธเจ้าก็จะไปอ้างว่ามันต้องมีอย่างโน้นอย่างนี้ไหมมีก็มีอ้างกันเยอะแยะการอ้างเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณไม่เก่งคุณไม่รู้เรื่อง ถ้าคุณรู้คุณเก่งคุณศึกษาข้อมูลและเรียนตามตำรับตำราถูกต้องไม่ต้องไปอ้างใครหรอก ฟันโชะโชะไปเลยว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เหมือนพระพุทธเจ้ามาท่านอ้างอะไรไหมคำสอนท่านถือศีลห้าเนี่ยลองผิดศีลห้าสักข้อดิมันก็มีผลต่อชีวิตคุณทันทีอ่ะ อันนี้ไม่ต้องไปอ้างไง <laughs> ถูกไหม ทำผิดหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อ10ก็มีผลทันทีเขาเรียกว่านี่คือพิสูจน์แล้วเห็นผล สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจจริงๆศีลห้าข้อลองทำดูไม่เชื่อ นะครับโอเควันนี้เพื่อนๆมาดูกันอีกอันนี้ผมก็ ที่เก็บมาเนี่ยผมว่ามันเป็นงานอะไรงานหล่อเป็นงานหล่อแต่ว่าชิ้นมันใหญ่หน่อยแต่เป็นหล่อแบบ นะเป็นศิลปะที่แบบว่าปิดพระปิดตาไง แต่ไม่รู้ว่าเป็นงานของสำนักไหนนะเพื่อนๆนะ คือเนื้อเนี่ย ผมก็ดูไม่ออกว่าเป็นเนื้อสำริดหรือว่าเป็นเนื้อ ตะกั่วหรือว่าเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ผมดูไม่ออกจริงๆเพื่อนๆดูอะช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยวิเคราะห์ให้ผมหน่อย เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่แต่ว่าศิลปะของการทำเนี่ยมันสวยไง เห็นไหม ความสมมาตรการวางแขนการปั้นหุ่นเทียนเนี่ยมันสวยก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ คือพระปิดตาเนี่ยเป็นพระที่แบบว่านะ มันมีพุทธคุณไง มีพุทธคุณนะครับ ใครบูชาใครได้เก็บรักษาไว้ก็เป็นบุญวาสนาของเราอะนะองค์ปิดตาดังๆองค์หนึ่งหลายเป็นร้อยล้าน10 ล้านก็มี ฉะนั้นเนี่ยศิลปะงานพระปิดตาเนี่ย ท่านที่ทำพระปิดตาเนี่ยก็ต้องมีความรอบรู้ว่าเกจิองค์นี้ แต่องค์นี้มันคือมันองค์มันใหญ่ไงเพื่อน แต่เป็นงานที่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้อสำเนื้ออะไรไม่รู้อ่ะ คือผมดูเนื้อหนึ่งอ่ะดูเนื้อไม่ถูก แต่เป็นงานหล่อแน่ๆมีช่อ นะ เป็นงานเทช่อนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ของงานเห็นไหมมันสวยไงเห็นไหมเพื่อนๆดูดิ เพื่อนดูแต่ว่าที่ว่าเนี่ยคือแบบจะเอาไปห้อยคอก็ไม่ได้เพราะองค์มันใหญ่ เห็นไหมแต่งานเขาเรียบร้อยไงไม่รู้ว่าเป็นงานของ น่าจะเป็นงานของเนี่ยเกจิอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเกจิสายไหน นะครับนะปั้นหุ่นเทียนเหมือนกันเห็นไหม มีเส้นอย่างเงี้ยนะครับพัน คือเอามาแปะเห็นไหมพอมีหุ่นตัวหนึ่งแล้วมีองค์แล้วก็เอาเหมือนว่าปั้นองค์เห็นไหม มีมือมีอะไรเนี่ยแล้วก็เอานี่เส้นนี้มาแปะนะ แปะวางลงมาอย่างเงี้ยนะครับนี่คืองานศิลปะไงเป็นช่างฝีมือทำด้วยมือ ปั้นหุ่นเทียนขึ้นมาแล้วก็เทช่อเห็นไหมครับเนี่ย นะ เพื่อนๆนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านไหนมีความรู้พอที่จะชี้แนะชี้นำก็กรุณานะครับ ให้ความรู้นะครับกับผู้ที่อยากรู้อย่างผม ผมอยากรู้จริงๆนะครับจะได้มาประดับความรู้ให้ตัวเองว่าเป็นพระนี่นี่นั่น นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะ โอเคสวัสดีครับ